สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Garena Free Fire อี พี ที่เก้าสิบแล้วนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ย แต่ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยนะไปดูการรีแรงนะทุกคนนี่ไงเห็นไหม ผม rank Plat หนึ่งอะนะก็คือเห็น spoil ไปก่อนแล้วแหละโอเค เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคือผมเพิ่งเข้ามานะ <coughs> ว่าอาจจะมีโฆษณาเยอะนิดนึงนะ นี่นะทุกคน ซีซั่นที่สามสิบสองนะทุกคนซีซั่นใหม่ นี่เป็นไง ก็คือคลิปนี้ก็สั้นๆนะทุกคนเหมือนเดิมซีซั่นสามสอง หมด rank ทั่วไป rank ใหญ่อะแหละ วันที่สามเดือนสองถึงวันที่สิบสี่เดือนสี่นี่หรือเดือนเมษาเนี่ยนะทุกคนช่วงสงกรานต์อีกแล้วนะทุกคน คือรีแรงครั้งนี้มันชอบตรงกับสงกรานต์ทุกทีเลยนะโอ้โหไม่เข้าใจยังไง นี่นะทุกคน เป็นไงท่าเต้น rank Master อันนี้ท่าเต้น rank แดงก็เหมือนเดิมคนดู
It's all in the mind.
อันนี้ เสื้อแรงแดงอะเสื้อผู้หญิงนะซีซั่นนี้
It's all in the mind.
แล้วอะไรเนี่ย อ่าซีซั่นนี้ skin ปืนชั่วคราวเป็น Kingfisher นะทุกคน ส่วน skin ถาวรเป็น ยู เอ็ม พี นะโอ้โห แม่นยำหนึ่งเจาะกล่องหนึ่งแล้วก็ลด magazine หนึ่งโอ้ยสำเนียงสำเนียงไม่ชัดนะนะคนดู นี่นะส่วนอันนี้คือ
It's all in the mind.
ชุดที่เอาไว้ ซื้อนะทุกคน นี่นะก็เป็นพวกพวกชุดที่เอาไว้ซื้อก็ประมาณนี้นะทุกคนโอเค ไปต่อ นี่ ซีซั่นนี้แพลทินัมหนึ่งอะทุกคน ฮะเดี๋ยว คนดูก่อนนะผมแมงแดงแดงไม่ใช่เหรอคนดู เลยแพลทินัมหนึ่งกลายเป็นแพลทินัมหนึ่งเนี่ย สงสัย bug มั้ง เดี๋ยวว่าซีซั่นก่อนหน้านี้เขาก็ขึ้นแรงแดงอยู่นะ โอเคนะ นี่นะทุกคนเดี๋ยวพาไปดู โอ้ยเดี๋ยวผิดอัน นี่นะทุกคน ก็ rank bronze ไม่มีอะไรอันนี้ก็เหมือนเดิมทุกคนรางวัล รางวัล rank bronze ก็น้อยๆอยู่ละ silver ก็ปก silver นะทุกคน นี่แหละนะ อันนี้ rank gold ก็ซีซั่นนี้ก็เหมือนเดิมนะ ไม่ใช่เหมือนเดิมก็มีรางวัลเหมือนเดิมเป็น ยู เอ็ม พี นะ แล้วก็มีปก rank gold ส่วนอันนี้ก็ skin ชั่วคราวเหมือนเดิมอะ นี่โคตรเท่แล้วคนดูแต่ชั่วคราว เขาจะมีให้สุ่มนะ skin นี้แต่เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวด้วยนะ นี่เป็นไงปกแพลตินัม ไม่มีอะไรมาก rank diamond ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมปกเหมือนเดิม อ้าวรอบนี้เขาให้มาสองอันนี่เหรอหรือให้สองอันตั้งแต่ซีซั่นก่อนหน้านั้นแล้ว อ้าวเหลือสองอันทุกอันเลย เอาเหรอผมเพิ่งรู้นะ <laughs> นี่นะ รางวัลไม่มีอะไรมาก เหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่าส่วนแรงแดงเสื้อผู้หญิงเหมือนที่บอกไว้เมื่อกี้ ท่าเต้นแล้วก็อันนี้ เดี๋ยวนี้ให้แถมมานะ นี่ rank master rank master คงไม่ขึ้นหรอกน่าจะขึ้นถึงแค่แรงแดงเหมือนเดิมมาทุกคน ขึ้นไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันดันยากนะคนดู นะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ